สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้ครับเราก็มีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่จะมาให้เพื่อนๆ ได้รู้จักและลองทำกันดูนะครับ นั่นก็คือ ImageMap นี่แหละครับ เป็น Type ImageMap ที่เคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่วันนี้จะมีความพิเศษจากครั้งก่อนถึงถึง สอง แบบด้วยกันก็คือแบบแรกนะครับ เราจะทำ Image แบบยาวนะครับ ยาวไม่พอแล้วยังแถมแบบโปร่งใสด้วยนะครับ และในแบบที่ สอง ก็คือการเอาวิดีโอยัดเข้าไปอยู่ใน ImageMap ด้วยนะครับ โดยการวางตำแหน่งตามที่เราต้องการเลยที่เราอยากจะเอาวิดีโอไปวางไว้ตรงไหนก็ได้เหมือนที่เราเห็นในตามแบรนด์ใหญ่ ๆ หรือว่าใน Official Account ที่เป็นแบรนด์ที่ยังดัง ๆ นะครับ ที่เขาทำกันเนาะวันนี้เราก็เลยจะพามาทำตรงนี้เพื่อให้ได้รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ไปดูตัวอย่างก่อนก่อนที่จะได้ลงมือทำนะครับ ทุกคลิปผมก็อยากจะให้เห็นภาพก่อนแล้วเราค่อยไปลองทำกันจะได้เข้าใจนะฮะ ตัวอย่างนะครับในสิ่งที่ผมกำลังจะทำให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ImageMap ที่เป็นภาพแบบยาวๆนะครับ แบบเต็มหน้าจอเลยนี่ อันนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแตะคลิกที่ตรงไหนก็ได้นะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นตามคำสั่งที่เราเลือกไว้นะครับ แค่นี้มันง่ายไปนะครับ แล้วเราก็ต้องมีอะไรที่มันเจ๋งกว่านั้น เรามาดูนะฮะว่าในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ผมใช้คำสั่งไปว่า ImageMap Video นะครับ ผมก็จะจับทั้งสองส่วนเข้ามารวมกันเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เอาลงมาก่อน ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือภาพนะครับมันก็จะเป็นแบบเต็มจอเลยนะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีวิดีโอแทรกเข้ามาในนี้ด้วย ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้แล้วยังไม่พอนะครับ สังเกตนะที่ผมเลื่อนๆเนี่ย มันเป็นภาพแบบโปร่งใสด้วยนะครับ มองทะลุไปถึงตรงหน้าแชทเลยนะครับ นี่เป็นไงฮะ พอเห็นภาพแล้วนะครับ พอเราคลิกเข้าไปในวิดีโอนะครับ วิดีโอผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่เอาไว้ให้แชร์ไปหาเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ พอเราเห็นวิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดีกว่าว่าทำยังไงนะครับ ผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ ด้านล่างนะครับ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ว่าเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ เราก็เอาโค้ดนี้ไปลองใช้ดูก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงโค้ดตรงนั้นนะครับ ขออธิบาย สัดส่วนของการทำภาพนิดนึงครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะ ในความยาวของภาพนะครับ ตรงนี้คือเต็ม max เลยนะครับ ก็คือที่ สองพันแปดสิบ นะครับ ความยาวนะ ความสูงนี่แหละ สองพันแปดสิบ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ แล้วก็เราก็มากวาด area ในเรื่องของการที่จะเอาวิดีโอมาลงนะครับ แล้วก็กวาดได้เลยนะว่าเราอยากเอาวิดีโอมาลงตรงไหนของบริเวณนี้นะครับ มันก็จะมีความสูง มีความเขาเรียกอะไรแกน x แกน y นะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ แต่ไอ้วิธีการทำตรงนี้มันไม่ยากนะครับ เราจะใช้ สอง ส่วนก็คือส่วนแรกเราจะต้องไปดีไซน์ภาพออกมาก่อน ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะ เราก็เอาภาพนี้ไปทำเป็นแบบโปร่งใส ซึ่งโปรแกรมที่ทำนะครับโดยส่วนตัวผมเองนะผมใช้มือถือนะครับมือถือในการทำจะเป็นตัว Pixel Lab นะครับ จะเอาไว้ใช้ทำแต่งภาพ แล้วเราก็ไปทำภาพให้มันโปร่งใสได้เลยนะพอเราทำได้ภาพนั้นเสร็จปุ๊บนะครับเราเอาภาพนี้นะครับที่ได้นะ เอาเข้าไปแปะไว้อยู่ใน หน้าของ bot design นะครับเลือกในหัวข้อว่าหมวด ImageMap นะครับจากนั้นเราก็ไป insert ภาพนี้เข้ามานะครับพอได้ภาพนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กวาด area เหมือนตามคลิปก่อนๆที่ผมเคยบอกไปนะแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะในเรื่องของ ImageMap นะครับ แล้วพอเราได้ตรงนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาลิงก์ที่เป็นวิดีโอแล้วก็ภาพลิงก์ที่เป็นหน้าปกของวิดีโอเอามาใส่ไว้ในนี้นะครับหลังจากนั้นถึงจะ run ออกมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโค้ดดีกว่าเพื่อเป็นความเข้าใจนะฮะ ตรงนี้ผมทำลิงก์เอาไว้นะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าผมหลุดออกไปหรือยังนะ อ่ายังยังยังนี่นี่นี่ตรงนี้นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆใช้ตัวเจ้า Dialogflow นะครับ ก็สามารถก๊อปตรงนี้ทั้งหมดเลยนะเอาไปใช้ลอง test ดูก่อนก็ได้แล้วค่อยไปปรับ แต่งดูว่าอะไรที่เราชอบนะครับดูอย่างในภาพนะครับในหมวดตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วได้อย่างที่เคยบอกนะ Dialogflow เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันวางโค้ดไม่ตามลำดับเหมือนที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ตรงนี้นะครับในภาพนะถ้าสมมติว่าเราลองขยายกันมาดูนะฮะนี่เลยนะครับมันจะมีส่วนของภาพที่เป็นขนาด base ของคือ base size ก็คือภาพ basic นะอันนี้จริงๆผมก็คงไม่ต้องอธิบายก็ได้นะมันอยู่ในคลิปกันก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันก็ก๊อปตรงนี้นะครับแล้วก็มาแก้ไขนิดนึงนะ ไอ้ที่บอกว่าแกน x แกน y นะครับเราสามารถที่จะไปดูเลขตรงนี้ได้จากใน bot design ในการที่เรากวาดภาพหรือ area ที่เราต้องการลงไปนะครับเราก็ใช้คำสั่งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของวิดีโอนะครับเราก็เอาวิดีโอเนี่ยเข้ามาในหมวดวิดีโอเนี่ยก็อย่างที่บอกมันจะมีภาพต้นฉบับกับลิงก์ต้นฉบับที่เป็นวิดีโอนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น external link ก็คือตัวที่เอาไว้ที่เราแตะแล้วเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆได้ประมาณนี้นะเราก็ใส่ลิงก์ ยู อาร์ ไอ เข้าไปนะครับอยากจะทำอะไรก็ลองดีไซน์กันดูเพื่อนๆลองก๊อปตรงนี้เอาไปวางได้เลยนะใน Dialogflow นะครับลองไป test ดูก็ได้ดิผมทำโค้ดทิ้งไว้แบบเต็มๆนะครับไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเลย ลองให้มัน run ก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะมองภาพออกเองนะครับ ก็ เห็นแล้วนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ตรงนี้นะครับไว้ที่ใต้ description นะครับแล้วลอง test กันดู ถ้าไม่เข้าใจนะครับสามารถที่จะเข้ามาติดต่อผมก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายให้ฟังนะครับพอดีด้วยว่าผมอัดคลิปตรงนี้นะครับผมไม่มีคอมนะครับผมก็ทุกอย่างผมใช้มือถือทั้งหมดเลยก็เลย อาจจะมีเพื่อนๆที่มือใหม่นะอาจจะอาจจะงงบ้างก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้ก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้ก็หวังว่านะ ไอ้เรื่องนี้ก็คงน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่ามันดูความเก๋ด้วยนะครับเต็มจอด้วยแล้วก็แถมมาภาพโปร่งใสด้วยแอบประมาณนี้แล้วเรายัดวิดีโอเข้าไปข้างในอีก ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เออลืมบอกไปเรื่องหนึ่งก็คือความยาวของวิดีโอนะครับ มันยาวได้แบบไม่จำกัดเลยนะ แต่จำกัดที่ขนาดของไฟล์นะครับ ห้ามเกิน สองร้อย เมกเท่านั้นเอง ก็ลองไปหาวิดีโออะไรที่เราอยากจะ present หรือนำเสนอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปบีบอัดวิดีโอเนี่ยให้คุณภาพมันแบบ ลดลงมานิดนึง แต่ไอตัวปริมาณนะครับ ปริมาณของตัวตัวเมกนะครับ ให้มันอยู่ภายใต้ไม่เกิน สองร้อย เมกก็กำลังจะดีนะครับ ก็คือ เอาแบบง่ายๆ ก็น่าจะไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันเกินได้นะ เพื่อนๆก็ลองไปจัดสรรปันส่วนเรื่องวิดีโออีกทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะ ถ้าชอบในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ติดตามช่องนี้อีกนะครับ iton five พร้อมกับเทคนิคใหม่ๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ